วันนี้ เป็นการ ปฐมนิเทศ พูดคุยกันนะครับ กับบุคลากรที่จะอยู่ในโครงการนะอวจ้างงาน ซึ่ง ประกอบไปด้วยกลุ่มบุคคล 3 กลุ่มนะฮะ กลุ่มที่ 1 ก็คือบัณฑิตที่จบมา ไม่เกิน 3 ปีนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือประชาชนที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่น กลุ่มที่ 3 ก็คือนักศึกษา ทั้งนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็นักศึกษาอื่นที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่น วันนี้เรามา ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ฟื้นฟู ชุมชนท้องถิ่นของพวกเรา โครงการนี้ นะครับ ชื่อเต็มๆว่าโครงการยกระดับเศรษฐกิจสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มีพื้นที่เป้าหมาย 3,000 ตำบล จะพวกเราทั้งหลายจะไปช่วยกันนะฮะมีงบประมาณให้ มีค่าตอบแทนให้พวกเรา ในการลงไปทำงาน มีองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัย มีเครือข่ายจากภายนอกที่เข้าไปทำงานเนี่ยเราจะไปยกระดับ นะฮะเศรษฐกิจก็คือรายได้ นะครับ สังคมก็คือความเป็นอยู่ มองในภาพรวมให้เกิดผลดีต่อ พ่อแม่พี่น้อง ญาติของเรา ที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในตำบล